สวัสดีครับแม่แต๋วครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ก็อยู่กับแม่แต๋วครับ มาติดตามเรื่องราวความฝันแนวทางตัวเลขของคุณแม่ครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ
สำหรับแม่แต๋วเองก็ถือว่าให้แนวทางค่อนข้างที่จะแม่นมากๆอีกท่านหนึ่งในช่องของเขยอีสานใต้ครับ
จ้ะ
อ่าตั้งแต่เลขออกมาเนาะแม่
จ้ะ
ผมก็มาหาคุณแม่แต๋วหลายวันแล้วครับ แต่ไม่ได้เจอกัน
จ้ะ
ครับ คุณแม่ก็ อ่าช่วงกลางวันก็บางครั้งมาหาก็ไม่รู้คุณแม่ไปที่ไหนเนาะแม่เนาะ
บางทีแม่ก็ไปนอนเหยียบลูกอยู่นู่นบางทีก็แม่ก็อยู่กลางบ้าน
อ๋อก็คือไปหา
หาเล่นหาหยังกับผู้เฒ่าจ้า
เที่ยวหาหมู่หาพวกเนาะ ครับครับ
ก็อยู่สีเงียบแม่ก็ต้องไปเล่นไป
ครับเพราะว่าคุณแม่แต๋วก็บ่มีโทรศัพท์ติดต่อได้เนาะ
แม่น
ครับครับ อ่าในงวดที่ผ่านมาคุณแม่แต๋วก็ว่าโค้งสุดท้ายได้เลข
อืม
อีกแล้ว ได้เลขหยังครับแม่
ตรงสุดท้ายนะที่ว่าออกแล้วนะ
ครับ ครับ
แม่ว่าโอ้ยเสียดายเลยคือประมาณเนาะ บัดเพิ่นก็ว่าแม่แม่ก็ว่า เป็นหยังคือประมาณเนาะแม่ซื้อเลขบ่เคยคือมือหนึ่งซื้อตรงเลยนะแม่ว่าจัง
ครับครับ แม่ซื้อเลขหยังโค้งสุดท้าย
อันนั้นอยู่ในบินแม่แม่บ่บ่ทิมดอกว่าแม่ว่า
ครับ
แม่ว่าโอ้ยเสียดายเด้อ
เห็นแม่แต๋วบอกว่าซื้อแปดเจ็ด
แม่น
บ่ได้กลับ
จ้ะ
เลขมันออกเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
<laughs> เสียดายเนาะแม่
อันเขาว่า แม่บ่ซื้อบ่อันบ่บ่บ่กลับบ่บ่เพิ่นนั่นใจเพิ่นเนาะ
ครับ
มันออกมาเลย
อืม อันนี้บ่ที่เพิ่นบอกว่า บ่กลับตับแตกเนาะ
ตับแตกเพิ่น
ครับครับ
เพิ่นก็ว่าตับแตกบ่แม่เออแม่นตับสร้างมันเถอะว่า
ของงวดไอ้งวดสามหนึ่งก็ซื้อแต่หนึ่งสาม
แม่นตัวนี้คือกัน
ครับ อืม แม่แล้วในงวดนี้นี่ครับ อ่าคุณแม่แต๋วฝันหรือยังครับ
ฝันว่ามีผู้เฒ่า
ครับฝันตั้งผ่านมาจากคืนแล้วครับผม
นี่แหละฝันเมื่อคืนก่อน
โอเคครับ
ฝันว่าผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าใส่อันผมขาวจนพุ้น
ครับ
บาดนี้ผู้หนึงเขาก็ว่า เฮ้ย หูบ่เพิ่นว่า ถ้าแม่ฝันเห็นถ้าแม่เพิ่นว่า
ครับ
อัน โอ้ยน้องจะเป็นจังซี่ว่า บอกว่าอันให้ซื้อให้ซื้อคือบ่ซื้อเพิ่นว่าสิ
ครับ
เดี๋ยวออกตัวเก่าเด้อเพิ่นว่า เพิ่นว่านะ สิ เลขออกตัวเก่าเด้อเพิ่นว่าสิ
ครับ
แม่น ไม่ว่าผู้เฒ่าก็ต้องมีเก่า ผู้ชายผู้หนึงเขาก็มาหักแม่เนาะ ผู้ชายแม่ก็ว่าคน คนรูปร่างบักไง ผู้เฒ่าคือกันแม่ว่าผู้เฒ่าก็เก่า แม่สิว่าสิออกเก่าสี่แม่มักแห่งเก่าสี่
ฝันฝันซ้ำนี่บ่ครับแม่
แม่นก็กับแม่ก็ไปไปก็ไป ไปดึงอันจักแองคืออื่นอีหลอกอีลูกนะ ว่ามันมีหยังเนาะมาเก้าสี่เก้าหนึ่งบ่แม่ว่า คิดในใจด้วยมันคิดในใจได้ฝันแล้วนะตื่นมานะ
ครับ
บัดนี้มีผู้หนึ่ง บ่แม่นคนกินเหล้าก็สร้างหอบเพิ่นว่ากอกเลยเพิ่นว่าจังซี่ กอกเหล้าขวดใหญ่เลย กอกเอาเลย บ้า นั่นสี่สี่ศูนย์แม่นบ่เหล้าสี่สิบเนาะ
ครับ
เหล้าก็เก่าเก่าสี่ศูนย์บ่ เออซื้อไปเอาสี่ศูนย์ คิดในใจเลย
ครับ
ผู้เฒ่าให้กอกเหล้านะบ่เคยกินเหล้าในขวดจักเทื่อ คันเป็ดก็เป็ดห้าบาทเท่านั้นแม่ว่าสิบบาทสินะ ยังเขาให้แม่กอกเหล้าขวดใหญ่
อืม ครับ
อืมกินเลยกินเลยผู้เฒ่าน่ะความฝันนะ นี่ก็ไปแล้วเพิ่นว่าเป็นหยังเนาะไปขุดต้นไม้ปลูกฮะ ปลูกเลยต้นไม้ปลูกเป็นแถว ฝันจะได้ฝันยาวอีหลีได้
ครับ
แต่ว่าเขาให้กอกเหล้าในขวด แม่ก็ว่าเอา ตื่นสมามันแม่นกูกินเหล้าบ่เขาจะฝันให้แต่กินแต่เหล้า <laughs> เออ
ครับ อืม คุณแม่แต๋วฝันประมาณนี้ก็คือฝันยาวยาวแน่
แม่น แม่นยาวเนี่ย
แล้วก็ฝัน ไป ไปหลายอย่างเนาะแม่เนาะ
แม่นฝัน
ครับ ที่แรกนี่ฝันเห็นคน ผู้เฒ่าผมขาว
แม่น
เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือแม่ของตาของ
ผมเขาจนพันมันก็นั่งโต๊ะคือโต๊ะไอ้ ควายขานี่นะ
ครับ
เอ้ยเพิ่นว่าสิเด้ ซื้อตัวเก่าเด้อฝากอันนี้บ่แม่เจ้าของได้ของฝัน เลขออกตัวเก่าเด้อบอกแล้วมึงเห็นว่ามันออกแล้วเพิ่นว่าสิ
ครับ
ความฝัน
คนคนที่คุณแม่ฝันเห็นคือแม่คุณยายจันท่านี่บ่ครับ
แม่ แม่น
เพิ่นบอกว่าเลขสิออกตัวเก่า
ไอ้ตัวเก่า
ในงวดนี้
แม่นจันทาก็ห้าผู้เฒ่าก็เก้า
ครับ
แม่ก็เลยว่าเก้าห้าห้าเก้า
อ๋อ
แม่น่ะ
แม่คิดว่าน่าสิเป็นเก้าห้า
แม่น
ห้าเก้าครับเพราะว่าฝันเห็นแม่ตะของ
แม่น
เลขมันมักออก
แม่น
เก้าห้าห้าเก้า
ว่าแต่นี้ออกจากนั้น
ครับ
ออกจากนั้นก็ไปไปไปฮอดก็มีแต่หมาแม่ว่าคันหมาก็มีหา
ครับ
เงื่อนก็หา
ครับ
ผู้เฒ่าก็เก้า
เก้าห้าคือเก่า
แม่น แม่น
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไป อ่าเขาให้กินเหล้า
ก็กินเหล้า
ครับ คุณแม่ว่าสิตีเป็น
เหล้าก็เก่า
เก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์
อ๋อครับ เลขของแม่ก็สิมีเก้าห้า
อืมเก้าสี่ศูนย์
กับเก้าสี่ศูนย์
แม่น
ครับ มีแค่นี้บ่ครับแม่
จ้า
อ๋อโอเคครับ เพราะว่าคุณแม่ก็ฝัน หลายอย่างเนาะ
แม่นฝันหลายอย่างไปไปบอกผู้อื่นเขาว่าอุ้ยกินหลายนอนหลายก็ฝันหลายมันแม่นดอกว่า ฝันหลายจะได้นอนคนเฮามันฝันจังซี่
ครับ
เออ
อืม
บางคนว่าเฮานอนบ่ฝันจักเถื่อคนว่า
ครับ
แต่แม่ว่าโอ้แม่ฝันอีหลีเลย
อืม
แม่โชว์เลข
อันนี้คือเลขที่คุณแม่
จ้า
ยึดเอาเนาะ
จ้า
มีเก้าห้าครับฝันเห็นคุณยายจันทา
จ้า
คุณแม่บอกว่ามันเคยออกตัวนี้ครับ
จ้า
แต่ คุณยายจันทาปีนี้อายุเท่าไหร่นะครับแม่
ไอ้ยายจันทาไม่ใช่เก้าเก้ากว่าเก้าสิบกว่าใช่ไหม
คุณ
แต่แม่จำได้ไม่ชัดรู้แต่ว่าเก้าสิบกว่า
อืมเก้าสิบกว่า
อืมครับครับโอเคครับมีเก้าห้ากันหกห้าแล้วก็เก้าสี่ศูนย์กันหกสี่ศูนย์เนาะแม่เนาะ
อืม จ้า
ครับเลขสามตัวครับอย่าลืมตัดด้วยนะครับเป็นเก้าสี่เก้าศูนย์สี่ศูนย์ครับท่านผู้ชม
เออ เออ
ครับโอเคครับ
สี่สี่ศูนย์อย่าลืมสี่หนึ่งด้วยค่ะ
อ๋อสี่หนึ่งน้ำบอกครับแม่
สองตัวจ้า เด็กน้อยด้วยนะเห็นน้ำด้วยนะแม่
เห็นเด็กน้อยเห็นน้ำน้ำอีก
มีน้ำด้วย จ้า
ครับครับ
เพิ่มสี่หนึ่งบ่
จ้า
ครับ
หนึ่งกัน
แต่แต่เราซื้อขึ้นซื้อลงไง จ้า นี่แหละเลขเราก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะ
ครับโอเคครับ
จ้า
ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับก็ลองพิจารณาดูครับท่านผู้ชม
จ้า
ความฝันของคุณแม่แต๋วครับ
จ้า
คุณแม่ก็ตีตามความเข้าใจของตัวเองครับก็ขอให้เลขที่ให้แนวทางมาออกตรงๆเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับสำหรับคลิปนี้ผมกับคุณแม่แต๋วก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับขอให้โชคดีทุกท่านครับถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ
จ้า จ้า ขอให้ ขอให้โชคโชคดีทุกๆคนนะคะ
ครับ
จ้า
เข้าบ่แม่งวดนี้มั่นใจบ่ครับ
แม่ก็มั่นใจอยู่
มั่นใจเนาะ
แม่น
โอเคครับให้เอฟซีเพิ่น
ไปกรอกเหล้าได้กินเหล้านะ
ถือ อ่าเลขรางวัลใหญ่ๆเนาะ
จ้า
ครับโอเคขอบคุณแม่แต๋วหลายๆครับผมขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
แม่เฮ็ดหยังอยู่คะมื้อนี้
แม่แม่แม่ต้มอัน ต้มอันนั้นอันหมูหน้ากากหมู
กากหมูอยู่ค่ะเล่าฝันแล้วก็จะไปทำกากหมูต่อเนาะ
จ้า ต้มกากหมูแล้วแม่ก็นอน
อืม
เบิ่งว่ามันสิเปื่อยเปื่อยแม่ก็อยากกินแม่ ตำ น้ำจิ้ม เผ็ด
น้ำจิ้มแซ่บๆเนาะแม่เนาะ
จิ้มอ๋อ
จ้า
กากหมูมันเหนียวแม่ก็เลยต้มให้มันเปื่อยๆอ๋อแล้วก็ทำน้ำจิ้ม หมูแมวคุณแม่บ่นั่น ตัวผู้ตัวเมียคะนั่น
ตัวตัวเมีย
ตัวเมีย
ถุงทองแหมถุงทอง
อ๋อท้องบ่นั่น
ถุงทองชื่อเขา
อ๋อถุงชื่อถุงทอง อืม
นี่แหละตั้งแต่เกิดมาเขาเนี่ยอยู่นะแม่ตลอดไม่เห็นแม่ก็ร้อง
อืม
ถ้าใครจะทำอะไรให้กินไม่ไม่กินต้องแม่ทำ เปิดประตูอาหารเขากิน
อ๋อ แสดงว่าติดแม่แล้วเนาะ <laughs>
ตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อย ที่แม่ไปไหนไปไหนก็คิดถึงเขา
เหมียว อ๋อค่ะแม่แต๋วก็นั่งสบายๆวันนี้อยู่บ้านคนเดียวหลานไปโรงเรียน
จ้ะ ไปกีฬาอยู่อำเภอ
อ๋อหลานไปแข่งกีฬาก็เลยอยู่คนเดียว
ไปหมด
อยู่คนเดียวอยู่กับแมวเนาะ
ไม่เคยมี
<laughs> เลี้ยงแมวค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวแม่แต๋วจะไปดูไอ้ต้มกากหมูต่อเนาะค่ะเล่าฝันเสร็จแล้ว
ต้มนากาดหมูที่เราที่เขาไอ้ลอกออกไง
หน้ากากหมู ค่ะต้มให้มันเปื่อยๆ
เนี่ย จ้ะ
แล้วก็ทำน้ำจิ้ม
จ้ะ
อย่างนั้นแม่ก็เอายำก็ได้ยำก็อร่อยเนาะ
แม่คิดอยู่นะแม่นอนคิดนะ
เนาะ ยำ
หอมหัวใหญ่แม่ก็มีนี่ก็จะยำ
ใช่ นั่นแหละ
ใช่
ยำอร่อยนะแม่ไปเปื่อยแล้วก็ยำใส่ใบต้องโอใส่หอมใหญ่เนาะ บีบมะนาวเปรี้ยวๆโอ้ยน้ำลายแตก <laughs> โอเคค่ะ
เดี๋ยว แม่วันนี้แม่จะเอาหน่อไม้หน่อหน่อไม้หวานให้สองหน่อแม่สับมาเมื่อเช้า
อ๋อค่ะ
หน่อไม้ไม่ไม่ไผ่หวาน
อ๋อหน่อไม้หวาน
เออ
โอเคขอบคุณมากๆค่ะแม่ค่ะ
จ้า